สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมช่องบ่ายสามสิบห้านะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำดันที่หาเงินนะครับในเวลา สิบห้า นาทีนะครับ อ่า ไปดูกันว่าดันนี้เป็นดันอะไรนะครับผม ดันนี้เป็นดันชื่อว่า Ghost Palace นะครับผม ซึ่งเป็นดันที่มีมานานแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า จี ดี ที ได้มีการอัปเดตให้สามารถแลกเปลี่ยน อ่า แลกเปลี่ยนไอเทม Grey Shard ได้นะครับผม แล้วก็สามารถ Enchant นะครับผม Enchant อาวุธได้ ดังนั้นเราจะมาดูระบบ Enchant อาวุธนะครับผม อ่า ครับผม นี่คือ ออปชันที่สามารถ Enchant ได้กับอาวุธของดัน Ghost Palace นะครับผม ซึ่งจะมีมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูว่า ออปชันไหนนะ สามารถสนใจนะครับผม ซึ่งการออปชันเนี่ยจะติดทั้งหมด สอง ช่องเสมอนะครับผม แต่จะเป็นการสุ่มนะครับผม การสุ่มว่าจะได้ออปชันไหนนะครับ จะมีทั้งระยะไกล อ่า เป็นของเวท แล้วก็เป็นทั้งระยะกายนะครับผม เป็น สาม อย่างนะครับผม ซึ่งการสามารถแลก แลกใบ Enchant นะครับ จะต้องใช้ ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบ Grey Shard Grey Shard มีหน้าตายังไงครับ ห้าสิบ อ่า อันนี้คือ Grey Shard ครับผม Grey Shard เป็นหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งจะเป็นไอเทมที่ drop กับ monster ที่อยู่ในดัน Ghost Palace ทุกตัวนะครับผม ทั้งบอส ทั้ง monster นะครับ drop ทุกตัว drop แม้กระทั่งสามารถ steal ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะ drop ขยะทั่วไปด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่า drop ง่ายมาก แล้วก็ steal ง่ายมากนะครับผม ดันนี้ ดันนี้จะมี อ่า ครับผม เข้าไปก็คือจะเป็นทาง Dimension นะครับผม ซ้ายบนนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธต่างๆให้เลือกใช้นะครับ พวกอาวุธธานอสนะครับผม อาวุธธานอส หลักๆของมันก็คือสามารถดูดเลือดดูด เอช พี ได้นะครับผม นี่คือประโยชน์หลักๆ เอาไปใช้เก็บมอนนะครับ เอาไปใช้เก็บเวลได้นะครับผม แล้วก็จะมีชุดเบื้องต้นนะครับผม ชุดเบื้องต้น ใครสนใจก็ลองไปอ่านรายละเอียด เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ description ไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับผม หลังจากที่ผมเช็คราคาแล้วประมาณ สิบสี่ สิบห้า เค นะครับผม เราก็จะไปดูวิธีการลงนะครับผม ซึ่งผมจะมีทริคในการลงนะครับผม ก็คือทำให้บอสเกิด สอง รอบนะครับผม ทริคนี้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับผม อ่ะ เริ่มต้นเข้าไปก็คุยกับคนนี้ คุยกับคนหัวฟ้านี้นะครับผม หลังจากคุยเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราตั้งปาร์ตี้นะครับ ตั้งปาร์ตี้ คุยเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราคุยแท่นสีส้มๆตรงนี้นะครับ แท่นสีส้มๆตรงนี้ หลังจากคุยเสร็จแล้วปุ๊บ เขาจะพาเรา warp warp เข้าไปในห้อง ให้เราคุยกับพระราชานะครับผม เมื่อคุยกับพระราชาเสร็จปุ๊บ มันจะมีมอนเกิดนะครับผม ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือ ถ้าใครที่เป็นอาวุธไร้ธาตุนะครับผม ให้เตรียมใบน้ำไว้ด้วย อ่า ให้เตรียมใบน้ำ เคลือบใบน้ำ ส่วนผมเนี่ยก็คือผมไม่มีเอจิ ผมก็เลยใช้ใบเอจิในการเพิ่มความเร็วนะครับผม แล้วก็กดกัม กดกัมเพื่อเพิ่มเหรียญไอเทม drop ให้เยอะขึ้นนะครับผม เรา steal แล้ว เราตีแล้วนะครับ มันจะมี drop ไอเทมอีกหนึ่งชิ้น ดังนั้นเราก็จะได้กำไรสองต่อนะครับผม อ่า อาวุธที่ผมใช้นะครับผม อาวุธที่ผมใช้จะเป็นมีด ธานอสบวกเก้านะครับผม การ์ดไว้ในนะครับ ยกเลิกโทษขนาดนะครับผม ส่วนเวลาผมใช้ skill เนี่ย ผมจะสลับกับหมวกนะครับผม หมวกไวเบิร์ดบิทติ้งของฟรีนะครับผม ใส่การ์ด Repair Robot นะครับผม ในส่วนตรงนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูดได้เยอะขึ้น มีเปอร์เซ็นต์ดูดได้เยอะขึ้นนะครับผม เอส พี เราจะไม่มีวันหมด ถ้าเกิดเราใช้แบบนี้นะครับผม แต่เวลา steal ก็ใช้หมวก Gunslinger ในการ steal นะครับผม ส่วน status ของผมก็เหมือนเดิมครับ status ของผมก็ประมาณนี้ เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม แล้วก็ def เท่านี้ เอ ที เค เท่านี้ อ่ะ ไปดูกันว่าผม จะได้ item เท่าไหร่ครับผม อ่ะ ผมจะรีไปที่คูณสองนะครับผม หลังจากคุยเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ให้รอมอนเกิด steal ค่านะครับผม steal ค่า ในส่วนตรงนี้จะเห็นว่าผมได้ใช้แมกนิฟนะครับ แมกนิฟเนี่ย skill เนี่ยมาจาก Shield Spell นะครับผม อ่า ในส่วนตรงนี้ผม Shield Spell level สองนะครับ แมกนิฟ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของ เอ็ม เดฟ นะครับ เอ็ม เดฟ ของโล่นะครับผม อ่า โล่ตรงนี้ผมใช้โล่เป็นโล่ตรงนี้แทนนะครับ โล่ตรงนี้เพิ่ม เอ็ม เดฟ สิบ นะครับผม มันจะได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับผม ถ้าจะเป็น heal นะครับผม เป็น heal เนี่ย ผมจะใช้ skill Shield Spell level สาม บวกกับโล่ตรงนี้มันจะได้ประมาณ แปดพัน กว่านะครับผม โอเค อันนี้คือ trick ในการ เร่ง เอช พี เอส พี นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยไม่ต้องให้พักเข้ามาด้วยนะครับผม อ่ะ หลังจากนี้เราก็ steal นะครับ steal ค่า steal ค่านะครับผม ก็จะได้ item ตอบมาบ้าง ถ้าใครทำเวลาดีๆ ก็จะได้ประมาณ สิบ นาทีก็น่าจะจบแล้ว แต่ของผมมันจะช้าหน่อยนะครับผม จะช้าหน่อยเพราะว่า steal เกือบทุกตัว หลังจากนั้นเราก็คุยกับผู้ชาย หรือผู้หญิงประมาณนี้ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะ ตัวนี้จะเป็นวิญญาณนะครับผม ซึ่งจะทำให้อาวุธไร้ธาตุเนี่ยตีเข้าน้อยนะครับผม ดังนั้นผมถึงบอกให้เรากดใบน้ำนะครับผม ใบน้ำก็คือตรงนี้ อ่า หลังจากที่เรากดใบน้ำปุ๊บ มันจะทำ damage ได้เยอะขึ้นเห็นไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีอาวุธเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็จะแรงขึ้น หรืออาวุธที่ติดธาตุก็จะแรงขึ้นเช่นกันนะครับผม ดังนั้นถ้าใคร อาวุธไม่ติดธาตุนะครับผมก็ใช้ใบน้ำ ซึ่งใบน้ำราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ก็ใช้ใบน้ำแล้วก็ ตี steal ตี steal นะครับผม steal แล้วก็ตีต่อไปนะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราคุยกับ คนที่อยู่นั่งเก้าอี้นะครับ คนที่จับนั่งเก้าอี้ หลังจากนั้นตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สาม wave นะครับ wave แรกเนี่ยมอนจะไม่เยอะนะครับผม ส่วน wave ที่สองเนี่ยมอนจะค่อนข้างเยอะนะครับผม wave ที่สอง แล้วก็ wave ที่สามเนี่ยมอนจะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับผม ดังนั้น ถ้าเรา steal เร็ว steal เร็วฆ่าเร็ว เราก็จะได้ item เร็วขึ้นนะครับ item เร็วขึ้น item เยอะขึ้นนะครับผม แต่นี่ไม่ยากนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้ามาได้นะครับผม อ่า wave แรกเห็นไหมครับ wave แรกจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม wave ที่สองเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม wave ที่สองจะเยอะขึ้นนิดนึง อ่าอันนี้คือ wave ที่สองครับ wave ที่สองเนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ลากลากมาทีละตัวแล้วก็ steal ลากมาทีละตัว steal แล้วก็ฆ่านะครับผม ถ้ามีสองตัวแล้วก็ steal สองตัวแล้วก็ฆ่าทีเดียว เดี๋ยวเราจะเล่นไปเร็วๆนะครับผม อันนี้จะเป็นค่อนข้างระยะกลางนะครับผมในเว็บนี้ มอนจะเยอะมากนะครับผมเราจะ steal ช้าหน่อยนะครับผมเราจะเพราะว่ามอนมันจะทับซ้อน ตัวละครกันทำให้เรา steal ซ้ำซ้อนไม่ได้นะครับผม ดังนั้นพยายามให้มันแตกกลุ่มแตกก้อนออกไป อันนี้เป็น wave ที่สามแล้ว อ่ะ wave สุดท้ายใกล้จะหมดแล้ว ให้สังเกต warp ตรงนี้นะครับถ้าเราเข้า warp ตรงนี้เราจะเสียมอน มอนทุก wave ไปเลยนะครับซึ่งมอนทุก wave เนี่ยมันจะให้ item เยอะมากนะครับผม item ที่ drop มามีราคา ซึ่งมันจะเห็นว่ามอนทางนู้นอ่ะมีเหลือหนึ่งตัวนะครับผมแต่เราอย่าไปสนใจมันขนาดนั้นครับเรากำจัดเราหามอนรอบข้างให้เสร็จก่อนนะครับผม โอเคถ้าเราเดินเช็คแล้วว่า ถ้าเราเดินเช็คแล้วว่านี่ไม่มีมอนแล้วเดี๋ยวไปเก็บมอนตัวนั้นนะครับ ทีนี้วิธีการล่อมีอยู่สองอย่างนะครับผมก็คือใช้ skill หรืออะไรก็ได้นะครับผมเพื่อเรียกความสนใจอ่ะมันเห็นแล้ว เห็นแล้วปุ๊บเราก็ลากมันมา หลังจากนั้นเราก็ steal ค่านะครับผม อ่ะ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ในส่วนตรงนี้ จะเป็นการ สร้าง trig นะครับผมให้บอสเกิดสองรอบนะครับผม เราไปดูกันนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมก็ steal อ่ะค่าไปนะครับ ดันนี้จะมีมอนสองตัวซ้อนทับกันอยู่นะครับผมดังนั้นให้ฆ่าทีละตัวนะครับผม อ่ะมันจะมีมอนอีกตัวหนึ่งฮะ ทีนี้ trick trick จะอยู่ตรงนี้ trick จะอยู่ข้างล่าง มันจะมีมอนข้างล่างอยู่สองตัวนะครับผม อ่า เดี๋ยวเนี่ยเดินลงไป อ่า จะมีมอนสองตัวอยู่ข้างล่าง ให้ฆ่าหนึ่งตัวนะครับผม ให้ฆ่าหนึ่งตัว แล้วให้ทิ้งหนึ่งตัวไว้นะครับผม ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผม ที่มันจะมีเกิดสองตัว ให้ทิ้งหนึ่งตัวไว้นะครับ แล้วเราก็ออกมา อ่า ปล่อยให้มันเอาคนเดียวไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาฆ่ามอนข้างบนสองตัวนะครับผม อ่า อันนี้บอสเกิดแล้ว บอสรอบแรกเกิดแล้วนะครับผม ให้คุยกับตัวผู้ชายนะครับผม ตัวผู้ชายก็จะเสกบอสขึ้นมานะครับผม อ่า แล้วก็กำจัด ก่อนกำจัดก็ steal นะครับ steal แล้วก็กำจัด โอเค พอกำจัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลงไปข้างล่างนะครับผม ไปกำจัดมอนที่เราทิ้งไว้หนึ่งตัวนะครับ ห้ามใช้ skill นะครับ ให้ตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ ให้เหลือหนึ่งตัว อ่า ตัวนี้เหลือหนึ่งตัว ตีธรรมดาเท่านั้น ถ้าใช้ skill ปุ๊บเนี่ย เหมือน trick จะไม่ติดนะครับผม จากนั้นให้เราเดินขึ้นมา ถ้ามีมอนตรงนี้เกิดขึ้นก็แสดงว่า trick ของเราถูกต้องนะครับผม สามารถเรียกบอสได้สองครั้งนะครับผม แล้วก็กำจัดมอนตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่า แสดงว่า trick เราทำถูกนะครับผม ก็คือเรียกบอสได้สองครั้ง บอสเนี่ยจะ drop item ประมาณสามชิ้นนะครับผม อ่า steal หนึ่งครั้ง แล้วก็ drop อีกสองชิ้นนะครับผม อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เป็นการสร้าง trick นะครับ สร้าง trick บอสเกิดสองรอบ ส่วนตัวนี้จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับผม เป็นห้องสุดท้ายนะครับผม เราก็คุยกับผู้ชายนะครับผม หลังจากนั้นจะมี dialogue พูดคุยกันเล็กน้อย แล้วก็จะมีมอนเกิดนะครับผม มอนเหล่านี้เราสามารถ steal แล้วก็ฆ่าได้ของได้เช่นกันนะครับผม มอนเหล่านี้ แล้วก็กำจัดแล้วก็ฆ่าให้หมดนะครับผม ส่วนจะมีบอสเกิดขึ้นตอนสุดท้ายก็ไม่ต้องสนใจครับ จะฆ่าก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้ เพราะมันจะมันจะตายเองของมัน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราฆ่าทันเวลาเนี่ย มันจะได้อะไรไหมเราก็เดินฆ่ามอนให้หมดครับผมเช็คมอนหมดแล้วนะครับ ฆ่ามอนหมดแล้วก็จะมี อ่า นี่บอสเกิด เราจะฆ่าก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้นะครับผม เพราะว่าเหมือน เหมือนผมฆ่าแล้วมันก็เท่าเดิม <laughs> มันไม่ได้ item หรืออะไร drop ขึ้นมา แล้วก็ steal ไม่ได้ด้วยนะครับตัวนี้ ดังนั้นเราก็คุยครับ คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี dialog คุยกันนะครับของตัวละครนะครับผม หลังจากนั้นเราก็รอให้ warp เปิดนะครับ warp เปิด ถ้าลงครั้งแรกนะครับผมจะได้สอง Gray Shard แต่ถ้าเกิดว่าลงครั้งที่สองนะครับผมหรือครั้งต่อไปจะได้หนึ่ง Gray Shard เมื่อเข้า warp อ่าพระราชาเกิดขึ้นแล้ว อันนี้พระราชาเนี่ยสามารถแลกอาวุธได้นะครับ ถ้าเรามีไอเทมพอ แต่ถ้าเรา แต่ถ้ายังไงก็เราก็ไปแลกข้างนอกก็ได้นะครับผม โอเค แลกข้างนอกก็จะเป็นแลกกับตัวนี้ก็ได้ครับผมแลกไอเทมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าผลประกอบการที่เราลงในรอบนี้ได้เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ดูจากกราฟของผมแล้วเนี่ย มันไม่ถึง สิบห้า นาที แสดงว่าประมาณ สิบสี่ นาที ก็สามารถจบดัน Ghost Palace ได้แล้วนะครับผม ดังนั้น หนึ่ง วันสามารถทำได้ สอง รอบด้วยกำเดียวนะครับผม ไอเทมที่ต้องเตรียมก็จะมีหลักๆก็จะมีใบธาตุน้ำแล้วก็ใบ AGI นะครับ เพิ่มความเร็วนะครับผม เอาละเรามาดูกันว่า Gray Shard ที่เรา steal ได้แล้วก็ลงดันได้เมื่อกี้เนี้ยเท่าไหร่ ผมได้มา หกสิบสอง ชิ้นนะครับ หกสิบสอง คูณ หมื่นห้าพัน นะครับผม เราจะได้ เก้าแสนสามหมื่น นะครับผม เกือบ หนึ่ง เอ็ม นะครับผม ถ้าใครที่ steal ทุกตัว ตีทุกตัวนะครับผม แล้วไอเทม drop เกือบทุกตัวเนี่ย ต่ำๆเจ็ดสิบชิ้นนะครับผม ซึ่ง เจ็ดสิบ ชิ้นเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง กว่าๆได้นะครับผม ดังนั้นเพื่อนๆ สามารถหาเงินด้วยวิธีนี้ได้นะครับผม มันเป็นด่านที่ง่ายนะครับผม ใช้เวลาว่างไม่เยอะนะครับ กดหนึ่งกรัมสามารถลงได้สองวัน อย่างเช่น ถ้าเกิดเราไม่เราไม่เอาไปขาย เราก็มา off ได้ อย่างเช่นรอบนี้ผมได้ หกสิบสอง ชิ้นนะครับผม ผมก็แลก แลกใบ แลกใบ off ก็ได้หนึ่งใบนะครับต่อหนึ่งรอบนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปแลกเป็นอาวุธหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับผม ในส่วนนี้ผมช่องบ่ายสามสิบห้านะครับผมก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ฝากติดตามช่องใหม่ๆด้วยนะครับ ผมอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมานะครับผม ทุกครั้งที่มีการอัปเดตของ ROGGT นะครับผม อาจจะมีอัปเดตแล้วก็มีแนวทาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็ ทักมาในคอมเมนต์นะครับผม ส่งในคอมเมนต์ว่าครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมต่อไป ขอบคุณมากเลยครับ